ผมคงตอบในแง่ของคนตาบอดนะครับ ในระบบขนส่งสาธารณะการขึ้นการลง การเข้าถึงในการเดินทางนี้ นะครับ อาจจะมีความลำบากหน่อย เพราะว่าเราไม่รู้ทาง ครับ แต่ว่า อุบัติเหตุอันตรายหรือว่า อุปสรรคการเข้าถึงจะมีน้อยมาก นะเพียงแต่มันมีปัญหาว่าบางทีเราไม่เห็น นะในเมื่อมองไม่เห็นในวิธีการที่ดีที่สุดก็คือความช่วยเหลือจากผู้คนในสังคม จากผู้คนที่อยู่ในสถานที่นั้นๆนะครับ เขาเรียกว่าการช่วยเหลือแบบสมเหตุสมผล reasonable accommodation นะครับ ว่าจะช่วยเหลือคนตาบอดยังไงให้ถูกต้อง ช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็น นะโดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนที่เดินทางไปหากไม่รู้อะไรเนี่ย คนตาบอดนะครับ เขาก็จะถามคนที่เดินสวนไปสวนมา หรือคนที่รอรถ นะก็ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ซึ่ง ยุโรปถ้าไม่ถามนี่ยุโรปหรือตะวันตกหรือทางอเมริกาถ้าคนตาบอดไม่ถามนี่ คนในสังคมเขาจะไม่ให้ความช่วยเหลือนะครับ เป็นเพราะวัฒนธรรมของเขา ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือเขาจะไม่ให้ความช่วยเหลือเงี้ยแต่ว่าถ้าทางตะวันออกเนี่ย เขามักจะมาถามจะมาเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตาม มันมีปัญหาว่าบางทีเขาให้ความช่วยเหลือไม่ถูกต้อง เช่น มาหาคนตาบอดแล้วจะพาเดินไปจับไม้เท้าของคนตาบอดเดินนี่ไม่ใช่นะครับ แต่ทางที่ถูกต้องคือให้คนตาบอดจับเหนือข้อศอก หรือ ทำยังไงก็ได้ที่ไม่จับไม้เท้านะครับ หรือไม่จับแต่ต้องตัวคนตาบอด อาจจะให้จับมืออีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งถือไม้เท้าอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการช่วยเหลือเพื่อให้คนตาบอดเดินเข้าไปยังจุดหมายอย่างรวดเร็ว แล้วก็เดินเดินแบบบางครั้งมีสิ่งที่อันตราย คนตาบอดก็จะไม่อันตราย เช่นข้ามทางม้าลาย อย่างนี้ใช่ไหมครับ เดินไปซื้อตั๋วรถ ในป้ายรถเมล์ก็ <coughs> ดูรถเมล์ให้คนตาบอดหน่อย ว่าเป็นรถเมล์สายอะไร หรือแม้แต่อยู่บนรถเมล์เนี่ย ถ้านั่งข้างๆคนตาบอด ถามคนตาบอดว่าจะลงที่ไหน นะครับหากว่าเราลงที่หลังคนตาบอดก็บอกคนตาบอดว่าถึงป้ายที่เขาจะลงแล้ว การช่วยเหลือแบบสมเหตุสมผลนี่คือ เราผ่านมาแล้วก็ช่วยไป นะหากเรามีภารกิจแล้วก็ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งน้ำใจของคนไทยนี่มีอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้ คนไทยเรายังไม่เข้าใจว่าจะช่วยเหลือยังไงเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเอาปัญหา หรือเอาความช่วยเหลือของคนตาบอดเนี่ยมาเป็นภาระของตนเองบางที หลายครั้งที่คนตาบอดแม้แต่ผมและคนตาบอดอื่นๆนี่ไม่กล้าขอความช่วยเหลือของคนอื่น เพราะว่ามันจะกลายเป็นภาระ นะครับ อันนี้นี่ก็คือปัญหาหลักๆเลยในการเดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม